สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนิเคอิ VIP นะคะ ทุกคนเช้าบ่ายค่ะพี่น้อง วันที่ 18 นะคะ พฤศจิกายน 2566 นะคะทุกคน ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะทุกคน มาดูเอาใจลืมไปนะคะ ทุกคนค่ะจันทร์ถึงศุกร์ใจไม่ได้ทำนะคะ พี่น้องใจมาเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะพี่น้องเนอะ มีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกคนค่ะ วันเสาร์อาทิตย์บางมือกับเขาบางมือกับหลุดพี่น้องค่ะสลับกันเข้านะคะ ทุกคนเสาร์กับอาทิตย์นะคะ แต่ใจไม่แน่ใจว่าวันเสาร์วันนี้จะเข้าหรือจะหลุดนะคะ วันก่อนวันเสาร์หลุด วันอาทิตย์มาแบบเต็มๆค่ะ พี่น้องค่ะอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ทุกคน มาลุ้นค่ะทุกคนค่ะวันที่ 18 เด่นรอบเช้าอยู่ที่ 8 และ 7 นะคะ 8 นะคะ 8 6 8 5 8 2 8 4 8 3 8 7 ค่ะทุกคน 7 นะคะ 7 6 7 5 7 7 7 2 7 4 7 3 ค่ะทุกคน เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 6 และ 5 นะคะ 6 นะคะ ทุกคนค่ะ 6 8 6 7 6 2 6 0 6 1 6 5 นะคะ 5 ค่ะทุกคน 58 57 52 51 50 54 นะคะทุกคน มาดูคู่ตัวเด่นนะคะ 8765 ค่ะพี่น้องสำหรับคู่ตัวเด่นนะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทุกรอบทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกคน มาดูคู่ตัวเด่นก่อนนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ให้รอดูท้ายคลิปนะคะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ สูตรนี้คือสูตรเด่นวิ่งรูดนะคะ ทุกคนคะคือสูตร ใจจับให้วิ่งรูดให้แบ่งรอบให้นะคะ แต่ว่าถ้า FC ไม่ชอบก็รอดูท้ายคลิปนะคะ วิ่งรูดตามเลขเด่นประจำวันก็ได้พี่น้องค่ะมือนี้เบาขัดขัดของพี่น้องโอ้ยหนหวยนะคะทุกคน มาดูค่ะทุกคน 8765 นะคะ 86 85 87 นะคะ 7 ก็ 76 75 นะคะรอบบ่ายนะคะ 68 67 65 นะคะ 5 ก็ 58 57 ค่ะทุกคน เลขเด่นประจำวันเสาร์อยู่ที่เลข 7 และเลข 2 นะคะ เบิ้ลประจำวันคือ 77 และ 22 ค่ะทุกคนค่ะ สำหรับเลขเด่นประจำวันนี้ FC ทุกท่านสามารถวิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบนะคะ เรามาดูนะคะ8กับ7รอบเช้ากับเลขเด่นประจำวันค่ะทุกคน 8 7 8 2 ติดคู่ตัวเด่น 8 7 พี่น้อง 7 ค่ะ 7 7 7 2 ติดเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนกับเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ 6 ค่ะ 6 7 6 2 ติดคู่ตัวเด่น 6 7 พี่น้อง 5 นะคะ 5 7 5 2 ติดคู่ตัวเด่น 5 7 นะคะ ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ ชอบก็ตามนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ สถิติมีเข้ามีหลุดนะคะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ โชคโชคมันหมานสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ